ตามอำเภอต่างๆนะมากบ้างน้อยบ้างเป็นหมู่เป็นคณะนะมีงานจัดงานครั้งทีก็มากที่สุดก็ประมาณหนึ่งร้อยก็ยังไม่เห็นว่าจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะเพราะฉะนั้นงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมนี้จึงได้มีความดำริปรารภกับคณะกรรมการผู้จัดงานในขณะนั้นท่านวิทยาประสงค์วัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะซึ่งท่านก็เป็นสุภาพสตรีก็ได้รับคำจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสภณว่าจะพยายามนะบริหารนะดูแลนะเรื่องของการรำภูไทยบูชาองค์พระธาตุให้สาวภูไทยจังหวัดสกลนครนี้ปรากฏขึ้นในงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะเพราะฉะนั้น
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ใน พิธีการนะที่มีความสำคัญอย่างนี้นะทุกๆท่านได้ดำริเกิดขึ้นมานะก็ได้มีการสืบทอดต่อยอดนะมาจนถึงปัจจุบันนะเข้าสู่สถานการศึกษานะเข้าสู่ในพิธีหรือว่าทางชมรมแม่บ้านนะของ มหาดไทยก็ดีนะชมรมแม่บ้านทหารชมรมแม่บ้านตำรวจนะศาลทหารตำรวจตลอดถึงได้ก่อตั้งนะชมรมคนรักพระธาตุนะให้เกิดขึ้นนะการก่อตั้งนี้นะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการนะให้การสนับสนุนกิจการงานของวัดพระธาตุนะมีงานต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ร่วมกันนะดูแลโดยเฉพาะการเดินทางมาต้อนรับการรำบูชาการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองต่างๆนะการดูแลร่วมกันดูแลองค์พระธาตุเชิงชุมนี้ก็เป็นผลผลิตนะมาจากความดำริของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสภณเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนั่นเองนะในช่วงนี้ที่ทุกท่านเดินทางมาถึงการเข้านะสู่สถานที่อาจจะมีทางอสม
ที่ตอนนี้ก็นางรำก็มารอ มารอรำบวงสรวงองค์พระธาตุเชิงชุม เอา เอาตรงนี้เลยไหมนี่ วะหนูหากลุ่มหนูอยู่จากอยู่ใส
นะโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะไปอำนวยความสะดวกตามจุดที่ทุกท่านเดินทางผ่านเข้ามาท่านต้องให้ความร่วมมือให้มีการวัดไข้ตรวจอุณหภูมิให้มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้มีการติดสติ๊กเกอร์ให้เจ้าหน้าที่ของท่านได้ตรวจนะเราเพื่อที่จะร่วมงานกันด้วยความสบายใจนะฉะนั้นก็ให้ความร่วมมือนะตั้งสี่ทิศนะของการเดินทางเข้าสู่วัดพระธาตุอาจจะไม่สะดวกสบายนะเหมือนครั้งก่อนๆแต่ว่าในครั้งนี้ทุกท่านได้ตระหนักถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกท่านนะได้มีความปลอดภัยและก็ คลายความกังวลนะเรารักษาสวมหน้ากากตลอดเวลานะถ้ามีเจลมีแอลกอฮอล์นะเป็นสเปรย์ก็ดีนะเป็นเจลก็ดีก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะงดเว้นการสัมผัสนะก็อย่าอยู่ใกล้กันจนเกินไปนะการอย่าอยู่ใกล้กันจนเกินไป ก็ถ้าหากว่าเรา กลัวๆนะก็เดินผ่านบริเวณลานพระธาตุนะผ่านการฆ่าเชื้อนะโดยแดดนะตอนนี้ก็มีการตระเตรียมนะตามจุดต่างๆท่านพระครูสกลวรานุกิจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมบริหารก็พยายามที่จะให้ทุกท่านนะอยู่ประจำจุดซึ่งการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมในปีนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสภณเจ้าคณะจังหวัดสกลนครท่านได้มอบหมายพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิริพัฒนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครรองเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมบริหารได้เป็นผู้ดำเนินการนะดูแลทุกอย่างนะทั้งในส่วนของการสถานที่ลำดับพิธีการนะเพื่อให้งานออกมาเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาที่มีความเรียบร้อยที่มีความงดงามนะที่มีความตระการตานะเกิดขึ้นณวัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้ฉะนั้นในปีนี้ทุกท่านมาแล้วก็ขอให้มีความปลื้มปิติใจว่าปีนี้ปีที่เจ็ดสิบแล้วเรายังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรายังมีโอกาสนะมาฟ้อนมารำมาบูชาองค์พระธาตุเรายังมีโอกาสนะได้มาสนับสนุนงานวัดพระธาตุเชิงชุมนะเรายังมีโอกาสได้ถือต้นกันได้นำจตุปัจจัยน้อมถวายบูชาเนื่องในงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คุณวันชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พามานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้พามานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อุ้ยเสียงกระดิ่งลมพัดติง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 
พี่อ้อยก็ให้เขามาเล่นน้ำแทนเพิ่น
สวัสดีค่ะ ค่ะ รอรำค่ะ ยังไม่ได้รำนะคะ รออยู่ค่ะ <laughs> รอรำอยู่ค่ะ ยังไม่ได้รำ น่าจะประมาณบ่ายสามบ่น่าจะประมาณบ่ายสามนะคะ น่าจะประมาณบ่ายสามนะคะ
เออ เก้าแปด